เรื่องเหลือเชื่อ โปรแกรมเมอร์หนุ่มจากกรุงเทพทิ้งเงินเดือนหลายแสนไปแต่งงานกับผู้หญิง สามสิบ คนในกัมพูชา เรื่องราวเบื้องหลังที่ไม่เคยมีใครรู้คืออะไร ความรักที่บ้าคลั่งหรือมีอะไรแอบแฝง วันนี้เราจะมาเปิดโปงเรื่องราวความรักข้ามชาติสุดลึกลับนี้ไปพร้อมๆกัน สมชายโปรแกรมเมอร์วัย สามสิบห้า ปีทำงาน ในบริษัทไอทีชื่อดังย่านสีลมกรุงเทพชีวิตประจำวันของเขาคือการนั่งอยู่หน้าคอมพิวเตอร์ตั้งแต่เช้าจรดค่ำเขียนโค้ดอยู่ท่ามกลางตึกระฟ้าในย่านธุรกิจการทำงานของเขาได้รับการยอมรับจากบริษัทจนได้เลื่อนตำแหน่งเป็นหัวหน้าทีม และได้รับเงินเดือนที่น่าพอใจนี่คือชีวิตที่ใครหลายคนใฝ่ฝันแต่ความรู้สึกว่างเปล่ากลับวงเวียนอยู่ในใจของสมชายเสมอ นี่คือชีวิตที่ฉันต้องการจริงๆเหรอ เขาจะถามตัวเองแบบนี้ทุกคืนระหว่างเดินทางกลับบ้านมองออกไปนอกหน้าต่างจากคอนโดหรูแสงสีของกรุงเทพ ยามค่ำคืนช่างสวยงามแต่สมชายกลับค่อยๆหลงทางท่ามกลางทะเลแสงไฟเหล่านั้น ความฝันของเขาตั้งแต่สมัยเรียนมหาวิทยาลัยคือการเดินทางรอบโลกสัมผัสวัฒนธรรม ที่แตกต่างเขาเคยเดินทางท่องเที่ยวในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในช่วงวันหยุด และหลงใหลในผู้คนและวัฒนธรรมที่นั่นอย่างมากเขาสนใจเป็นพิเศษในชีวิตของชนกลุ่มน้อยในกัมพูชาเขาปรารถนาที่จะใช้ชีวิตอยู่ที่นั่นเป็นเวลานานๆสักวันหนึ่งความฝันนั้นเพิ่มพูนขึ้นทุกวันจนในที่สุดเขาก็ตัดสินใจครั้งสำคัญลาออกจากงานเก็บเงินออมและขึ้นเครื่องบินไปยังกัมพูชาคนรอบข้างต่างบอกว่าเขาบ้าไปแล้วแต่ใจของเขาได้โบยบินไปยังภูเขาและแม่น้ำอันเขียวชอุ่มขอ งอกัมพูชาไปนานแล้วชีวิตมันสั้นจะไม่ไล่ตามความฝันได้อย่างไร สมชายเดินทางถึงเสียมราฐประเทศกัมพูชาเป็นที่แรกใช้เวลาปรับตัวให้เข้ากับภาษา และวัฒนธรรมท้องถิ่น แต่จุดหมายปลายทางที่แท้จริงของเขาคือหมู่บ้านชาวเขมรในพื้นที่สูงทางตอนเหนือของกัมพูชาเรื่องราวที่เขาได้ยินระหว่างเดินทางที่ทำให้เขาสนใจมากที่สุดคือข่าวลือว่ามีหมู่บ้านชาวเขมรแห่งหนึ่งทางตอนเหนือของกัมพูชาที่มีแต่ผู้หญิงอาศัยอยู่จริงหรือที่หมู่บ้านที่ผู้ชายทุกคนออกไปรบแล้วไม่กลับมาอีกเลยมีอยู่จริง ความอยากรู้อยากเห็นนี้กระตุ้นเขาอย่างต่อเนื่องด้วยความช่วยเหลือจากไกด์ท้องถิ่น ที่เขาได้พบในเสียมราฐสมชายจึงเดินทางต่อผ่านพระตะบองลึกเข้าไปในเทือกเขาทางตอนเหนือของกัมพูชามีหมู่บ้านแบบนั้นอยู่จริง แต่เป็นสถานที่ที่อันตรายไกด์เตือนไม่มีถนนและพวกเธอระแวงคนนอกมากแม้ว่าไกด์จะพูดแบบนั้น ความอยากรู้อยากเห็นของสมชายก็ยิ่งมากขึ้นไปอีก หลังจากซื้อรถจักรยานยนต์ในพระตะบองแล้ว เขาก็เดินทางคนเดียวตามเส้นทางบนภูเขาลึกเข้าไปไกด์เดินทางไปกับเขาได้เพียงช่วงหนึ่งเท่านั้นหลังจากนั้นสมชายต้องเดินทางต่อด้วยตัวเองจากตรงนี้ไปมันอันตรายจริงๆผมไม่รู้ว่าจะเดินทางต่อไปทางไหนไกด์กล่าวลาจากไกด์แล้วว่าสมชายขี่รถจักรยานยนต์ไปตามถนนบนภูเขาที่แคบถนนลื่น เนื่องจากฝนตกหนักเมื่อเร็วๆนี้ล้อรถจักรยานยนต์ลื่นไถลอยู่ตลอดเวลาถึงอย่างนั้นเขาก็ยังคงเดินทางต่อไปอย่างไม่ย่อท้อ ทันใดนั้นท้องฟ้าก็มืดครึ้มฝนตกกระหน่ำลงมาด้วยทัศนวิสัย ที่แทบจะเป็นศูนย์รถจักรยานยนต์ของสมชายเลื่อนถลายเกือบตกลงไปในหน้าผาเขาสามารถคว้าต้นไม้ไว้ได้รอดชีวิตมาได้แต่รถจักรยานยนต์กลับตกลงไปในหุบเขาเบื้องล่างตอนนี้จะทำอย่างไรดี สมชายที่เปียกปอนไปทั้งตัวมองไปรอบๆเขาเห็นเพียงต้นไม้ และหมอกอยู่รอบด้านมองไม่เห็นถนนใดๆเลยเขารู้สึกว่าร่างกายกำลังอ่อนแรงลงอย่างรวดเร็วเริ่มหมดสติมีใครอยู่ไหม ช่วยด้วยเสียงตะโกนครั้งสุดท้ายของเขาก้องกังวานอยู่ในภูเขาไม่รู้ว่านานแค่ไหนสมชายตื่นขึ้นมาเพราะเสียงไฟที่ลุกโชนอย่างอบอุ่น เขานอนอยู่ในกระท่อมแปลกตาข้างๆเขาเป็นหญิงสาวสวยที่ดูเหมือนอายุยี่สิบกว่าปี คุณตื่นแล้วดีจังเลยหญิงสาวกล่าวเธอสวมชุดพื้นเมืองของกัมพูชาพูดภาษาเขมรแล้วเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษง่ายๆในสภาพที่มึนงงสมชายถามตัวเองว่าเขาอยู่ที่ไหนฉันอยู่ที่ไหน คุณช่วยฉันไว้เหรอหญิงสาวหัวเราะและตอบว่าที่นี่คือหมู่บ้านบันทายนายพรานในหมู่บ้านของเราพบคุณอยู่บนภูเขาตอนนั้นคุณแทบจะสิ้นใจแล้วสมชายค่อยๆพยายามจะลุกขึ้นนั่งแต่ร่างกายปวดเมื่อยไปทั้งตัว จึงต้องนอนลงไปอีก หญิงสาวยื่นชาที่ทำจากสมุนไพรให้เขา ดื่มนี่แล้วคุณจะรู้สึกดีขึ้นฉันชื่อโสภาเป็นหมอสมุนไพรในหมู่บ้านสมชายดื่มชาและแนะนำตัวเองฉันชื่อสมชายมาจากประเทศไทยขอบคุณมากที่ช่วยชีวิตฉัน โสภาพยักหน้าคนไทยเหรอ น่าสนใจมากน้อยคนนักที่คนนอกจะมาที่หมู่บ้านของเราโดยเฉพาะผู้ชายสมชายรู้สึกงงงวยโสภาอธิบายต่อว่าหมู่บ้านของเรามีแต่ผู้หญิงอาศัยอยู่แทบจะไม่มีผู้ชายเลยดวงตาของสมชายเบิกกว้าง นี่คือหมู่บ้านที่เขาตามหามาตลอด จริงเหรอ มันเกิดอะไรขึ้นโสภาอ่อนหายใจเมื่อนานมาแล้วในช่วงสงครามกลางเมืองผู้ชายส่วนใหญ่ถูกเกณฑ์ไปรบถูกส่งไปยังสนามรบแล้วไม่กลับมาอีกเลยบางคนไปเมืองแล้วไม่กลับมาอีกเลยตอนนี้ในหมู่บ้านของเราเหลือเพียงคุณปู่และเด็กชายหนุ่มๆเท่านั้นสมชายฟังเรื่องราวของโสภาด้วยความประหลาดใจข่าวลือที่เขาได้ยินเป็นเรื่องจริง วันรุ่งขึ้นสมชายรู้สึกดีขึ้นสามารถเดินดูรอบๆหมู่บ้านได้โสภาพาเขาไปหมู่บ้านนั้นสวยงามจริงๆหมู่บ้านเล็กๆแห่งนี้ ตั้งอยู่ท่ามกลางภูเขาสูงทางตอนเหนือของกัมพูชาประกอบด้วยบ้านเรือนแบบดั้งเดิมประมาณห้าสิบหลังส่วนใหญ่เป็นผู้หญิงอาศัยอยู่มีเด็กและคนชราแต่ไม่เห็นชายหนุ่มหมู่บ้านของเราไม่มีผู้ชายอายุระหว่าง สิบห้าถึงสี่สิบ ปี ดังนั้นผู้หญิงหลายคนจึงไม่สามารถแต่งงานได้โสภาอธิบายทำให้สมชายประหลาดใจมากยิ่งขึ้น ขณะที่เขาเดินอยู่ในหมู่บ้านผู้หญิงหลายคนมองมาที่เขาด้วยความอยากรู้อยากเห็นบางคนทักทายเขาอย่างเขินอายบางคนกระซิบกระซาบกันหัวเราะเกือบสิบสองปีแล้ว ที่ไม่มีคนนอกโดยเฉพาะชายหนุ่มมาที่หมู่บ้าน เมื่อพวกเขามาถึงใจกลางหมู่บ้านลานีผู้ใหญ่บ้านได้ต้อนรับสมชายเธอเป็นสมาชิกที่อายุมากที่สุด ในหมู่บ้านมีหน้าที่ตัดสินใจในเรื่องสำคัญทั้งหมดยินดีต้อนรับสู่หมู่บ้านของเราหนุ่มชาวไทยโสภาเล่าเรื่องของคุณให้ฉันฟังแล้ว คุณรู้สึกอย่างไรบ้าง สมชายทักทายเธออย่างสุภาพและตอบว่า ดีขึ้นมากขอบคุณมากที่ช่วยชีวิตผมไว้ ลานีหัวเราะและกล่าวว่า หมู่บ้านของเราอาจจะยากจนแต่เรามีประเพณีการให้เกียรติแขก โดยเฉพาะการช่วยเหลือคนที่ตกอยู่ในอันตรายอย่างคุณนั่นคือหน้าที่ของเรา สมชายมองไปรอบๆหมู่บ้านรู้สึกหลงใหลในวิถีชีวิตของพวกเธอมากขึ้น เรื่อยๆผู้หญิงดำรงชีวิตด้วยการเพาะปลูกทำงานฝีมือ และเก็บสมุนไพรแต่ชีวิตของพวกเธอดูเหมือนจะไม่ใช่เรื่องง่าย การเพาะปลูกและการขนของหนักเป็นเรื่องยากสำหรับผู้หญิงสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ผู้ชายเคยทำ โสภาถอนหายใจ และอธิบายให้สมชายฟังคืนนั้นสมชายทานอาหารเย็นร่วมกับชาวบ้าน ระหว่างทานอาหารร่วมกันเขาอธิบายว่าเขาเป็นโปรแกรมเมอร์จากประเทศไทย และเล่าให้พวกเธอฟังว่าทำไมเขาถึงมาที่กัมพูชา ฉันเดินทางมาตลอด เพื่อค้นหาประสบการณ์ใหม่ๆ ฉันสนใจเป็นพิเศษ ในวัฒนธรรมของชนกลุ่มน้อย ในกัมพูชา ชาวบ้านสนใจเรื่องราวของเขาและถามคำถามมากมายเกี่ยวกับประเทศไทย ฉันได้ยินมาว่าไทยเป็นประเทศที่สวยงาม และมีอาหารอร่อย เราที่นี่สามารถรับชมรายการโทรทัศน์จากไทยได้ ได้ยินมาว่าคนไทยใจดีและเป็นมิตร หญิงสาวคนหนึ่งกล่าวสมชายยิ้ม และเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับประเทศไทยให้พวกเธอฟังมากขึ้น ชาวบ้านหลงใหลในเรื่องราวของเขาอาหารเย็นจบลงด้วยบรรยากาศที่สนุกสนาน วันรุ่งขึ้นสมชายรู้สึกดีขึ้นมาก เริ่มช่วยชาวบ้านทำงานประจำวันต่างๆ เขาตรวจสอบระบบไฟฟ้าของหมู่บ้าน เป็นอย่างแรกในหมู่บ้านมีเครื่องกำเนิดไฟฟ้าพลังงานน้ำขนาดเล็กแต่ทำงานไม่ปกติทำให้ไฟฟ้าไม่เสถียร ฉันคิดว่าฉันซ่อมมันได้ ฉันเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านไอทีด้วยและฉันก็มีความรู้ด้านไฟฟ้าบ้าง สมชายใช้เวลาหลายวันในการซ่อมเครื่องกำเนิดไฟฟ้า ในที่สุดหมู่บ้านทั้งหมดก็กลับมามีไฟฟ้าใช้ได้อย่างเสถียรชาวบ้านชื่นชมความสามารถของเขาและสมชายก็ค่อยๆกลายเป็นบุคคลสำคัญในหมู่บ้าน สมชายคุณยอดเยี่ยมมากคุณช่วยเราได้มาก โสภากล่าว ด้วยน้ำเสียงที่จริงใจสมชายยิ้มอย่างเขินอาย ไม่เป็นไรผมแค่ทำในสิ่งที่ผมทำได้ ระหว่างที่อยู่ในหมู่บ้านสมชายยังสนใจในงานฝีมือที่ผู้หญิงทำอีกด้วย พวกเธอผลิตผ้าที่สวยงาม และผลิตภัณฑ์ปักแต่ประสบปัญหาเพราะไม่มีสถานที่ขายที่เหมาะสม มันน่าเสียดายมากที่ผลงานที่ประณีตเช่นนี้ ไม่ได้รับการยอมรับอย่างที่ควรจะเป็นฉันจะสอนพวกเธอถึงวิธีการขายมันทางออนไลน์ สมชายเริ่มสอนชาวบ้านเกี่ยวกับความรู้ด้านการตลาดและการขายออนไลน์ เขาใช้โน้ตบุ๊กของเขาสร้างเว็บไซต์ง่ายๆถ่ายรูปงานฝีมือ และอัปโหลดขึ้นไปจากนั้นเขาก็เริ่มโปรโมทพวกมันผ่านทางโซเชียลมีเดีย นี่เป็นการปฏิวัติ ผลิตภัณฑ์ของเราสามารถเป็นที่รู้จักไปทั่วโลก ผู้หญิงต่างกระตือรือร้นกับความคิดของสมชาย และคำสั่งซื้อก็เริ่มหลั่งไหลเข้ามามากขึ้น เรื่อยๆสมชายเสนอรูปแบบธุรกิจในรูปแบบของสหกรณ์ โดยผลกำไรทั้งหมดจะถูกแบ่งปันอย่างยุติธรรม มาสร้างสหกรณ์บรรทายด้วยกันทุกคนร่วมมือกันพัฒนาไปด้วยกัน ลานีรับฟังข้อเสนอและจัดการประชุมใหญ่สตรีทุกคนในหมู่บ้านมารวมตัวกันเพื่อหารือเกี่ยวกับข้อเสนอของสมชาย ตอนแรกมีความเห็นที่แตกต่างกันบ้าง แต่ในที่สุดผู้หญิงส่วนใหญ่ก็เห็นด้วยกับการจัดตั้งสหกรณ์ สมชายคุณโชคดีมากที่มาที่หมู่บ้านของเรา เราได้ตัดสินใจที่จะยอมรับข้อเสนอของคุณมาพยายามไปด้วยกัน ลานีประกาศอย่างเป็นทางการทั้งหมู่บ้านต่างโห่ร้องด้วยความยินดี ด้วยการก่อตั้งสหกรณ์และเวลาผ่านไปหลายเดือนบรรยากาศในหมู่บ้านก็เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงผู้หญิงทำงานหนักขึ้นและรายได้ก็ค่อยๆเพิ่มขึ้นสมชายสอนพวกเธอในเรื่องต่างๆเช่นการคอวบคุมคุณภาพการปรับปรุงการออกแบบและกลยุทธ์ทางการตลาดผู้หญิงเรียนรู้ได้อย่างรวดเร็วสมชายขอบคุณมากที่คุณทำให้หมู่บ้านของเราเปลี่ยนแปลงไปมากโสภากล่าวกับสมชายในเย็นวันหนึ่งพวกเขานั่งอยู่ริมแม่น้ำใกล้กับหมู่บ้านมองดูดาว ไม่โสภาทั้งหมดนี้เป็นผลมาจากความพยายามของทุกคนผมแค่ให้ความช่วยเหลือเล็กน้อยสมชายตอบอย่างถ่อมตัว โสภาหยุดไปครู่หนึ่งแล้วกล่าวต่ออย่างระมัดระวังว่า สมชายหมู่บ้านของเรามีปัญหาใหญ่ สมชายมองโสภาด้วยความสงสัย ปัญหาอะไร โสภาถอนหายใจและกล่าวว่าหมู่บ้านของเรากำลังตกอยู่ในอันตรายจากการหายไปในเร็วๆนี้เพราะไม่มีชายหนุ่มเราไม่สามารถมีลูกได้ส่งผลให้ประชากรกำลังลดลงเรื่อยๆโดยเฉพาะผู้หญิงในวัยของเราไม่สามารถแต่งงานได้ ตอนนั้นเองที่สมชายตระหนักถึงปัญหาที่แท้จริงของหมู่บ้านมีปัญหาพื้นฐานมากกว่าปัญหาประชากรลดลงและความยากลำบากทางเศรษฐกิจดังนั้นชาวบ้านถึงได้ต้อนรับผมเป็นอย่างดีอย่างนั้นเหรอ โสภาพยักหน้าอย่างเขินอายผู้หญิงหลายคนสนใจคุณแต่เป็นเรื่องยากที่จะพูดออกมาตรงๆด้วยวัฒนธรรมของเรา ดังนั้นสมชายรู้สึกกระอักกระอ่วนแต่ก็เข้าใจสถานการณ์ที่สิ้นหวังของชาวบ้าน ผมไม่รู้ว่าจะทำอย่างไร โสภาจับมือสมชายอย่างระมัดระวังฉันไม่ได้บังคับให้คุณทำอะไรฉันแค่อยากให้คุณเข้าใจสถานการณ์ของหมู่บ้านของเราถ้าคุณมีใจคืนนั้นสมชายนอนไม่หลับเขาคิดถึงคำพูดของโสภาและไตร่ตรองอย่างลึกซึ้งถึงสถานการณ์ของหมู่บ้านเขาหวนคิดถึงเหตุผลที่เขาออกจากกรุงเทพอีกครั้งชีวิตที่ฉัน ต้องการจริงๆคืออะไร เช้าวันรุ่งขึ้นสมชายไปพบลานี คุณยายลานีผมอยากรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับสถานการณ์ของหมู่บ้านลานีเชิญเขาเข้าไปในบ้านของเธอและเสิร์ฟชาให้เขาหมู่บ้านของเราเคยมีคนมากกว่าสองร้อยยี่สิบคน แต่ตอนนี้เหลืออยู่ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบคนเท่านั้นส่วนใหญ่เป็นผู้หญิงคนชราและเด็กเล็กมีผู้หญิงที่พร้อมจะแต่งงานประมาณสี่สิบคน แต่พวกเธอหาคู่ไม่ได้จึงไม่สามารถมีลูกได้ สมชายรู้สึกประหลาดใจเมื่อได้ยินตัวเลขเหล่านั้น ผมรู้สึกเจ็บปวดในใจ ลานีพยักหน้า นอกจากนี้ชาวเขมรของเรามักจะระแวงการแต่งงานกับคนนอกแต่คุณไม่เหมือนกันคุณได้ช่วยเหลือหมู่บ้านของเราผู้คนเชื่อใจคุณโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนไทยมีรูปร่างหน้าตาคล้ายกับเราดังนั้นผู้คนจึงยอมรับคุณได้ง่ายกว่าสมชายตกอยู่ในความคิดเขารู้สึกว่าหมู่บ้านนี้ต้องการเขาจริงๆในขณะเดียวกันชีวิตที่นี่ก็มีความหมายสำหรับเขาเช่นกัน มีอะไรที่ผมสามารถช่วยได้บ้างไหม ดวงตาของลานีเป็นประกายคุณคิดอย่างนั้นจริงๆเหรอสมชายตอบอย่างระมัดระวังว่าผมยังไม่แน่ใจแต่ผมอยากจะช่วยหมู่บ้าน ผมคิดว่าผมสามารถเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่นี่ได้ลานีจับมือเขาอย่างมีความสุขคืนนี้ฉันจะจัดการประชุมหมู่บ้านมาหารือทุกอย่างกันที่นั่นคืนนั้นการประชุมใหญ่ถูกจัดขึ้นที่จัตุรัสของหมู่บ้านชาวบ้านเกือบทั้งหมดเข้าร่วมสมชายก็อยู่ที่นั่นด้วย ลานีอธิบายสถานการณ์ปัจจุบันของหมู่บ้านและสิ่งที่สมชายได้ทำเพื่อหมู่บ้านสมชายช่วยเหลือหมู่บ้านของเรามาโดยตลอด ตอนนี้เขาต้องการช่วยแก้ปัญหาที่ใหญ่ที่สุดของหมู่บ้านของเรา นั่นคือการลดลงของประชากรเสียงประหลาดใจและความคาดหวังดังขึ้นจากชาวบ้านสมชายเดินออกไปข้างหน้าด้วยสีหน้าที่ตึงเครียด ผมได้เรียนรู้สิ่งต่างๆมากมายจากหมู่บ้านของพวกคุณผมรู้สึกประทับใจในความใจดีของพวกคุณผมอยากจะอยู่ที่นี่ช่วยเหลือหมู่บ้านผมอยากเป็นส่วนหนึ่งของหมู่บ้านของพวกคุณและมีส่วนร่วมในการแก้ปัญหาประชากรหลังจากที่สมชายพูดจบผู้หญิงในหมู่บ้านก็กระซิบกระซาบกันบางคนไม่สามารถซ่อนความยินดีของตนเองได้อีกหลายคนแสดงสีหน้าที่สับสน คุณตั้งใจจะช่วยอย่างไรหญิงคนหนึ่งถามอย่างระมัดระวัง สมชายหน้าแดงและตอบว่าเท่าที่ผมทราบมีผู้หญิงที่ยังไม่ได้แต่งงานมากมายในหมู่บ้านถ้าพวกคุณยินดี ผมอยากจะสร้างครอบครัวกับพวกคุณในขณะนั้นทั้งหมู่บ้านก็เงียบลง จากนั้นลานีก็เดินออกไปข้างหน้าสมชายคุณหมายความว่าอย่างไรกันแน่ สมชายสูดหายใจเข้าลึกๆและตอบว่าผมอยากแต่งงานกับผู้หญิงหลายคนมีลูกและร่วมกันมีส่วนร่วมในการพัฒนาหมู่บ้านแน่นอนว่าสิ่งนี้ ต้องได้รับการยินยอมจากทุกคนและผมจะทำตามหน้าที่ของผมอย่างจริงใจ ความประหลาดใจและความคาดหวังปะปนกันในหมู่ชาวบ้าน ผู้สูงอายุบางคนแสดงสีหน้ากังวลแต่ผู้หญิงสาวส่วนใหญ่มองมาที่สมชายด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความหวังลานีกล่าวอีกครั้งนี่เป็นการตัดสินใจที่สำคัญมากทุกคนควรพิจารณาให้ดีมาคิดกันเป็นการส่วนตัวจนถึงพรุ่งนี้แล้วค่อยมารวมตัวกันอีกครั้งเพื่อตัดสินใจการประชุมสิ้นสุดลงเพียงเท่านี้แต่เดี๋ยวก่อน นับจากนี้ไปการพัฒนาที่เหลือเชื่อและน่าประทับใจอย่างแท้จริงกำลังรอคุณอยู่หากคุณยังไม่ได้ติดตามและกดไลค์โปรดดำเนินการทันทีหากคุณรับชมวิดีโอจนจบเราจะเปิดเผยความลับที่น่าทึ่งที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณ หลังจากการประชุมสมชายกลับไปที่ที่พักของเขาและจมอยู่ในความคิดการเลือกของเขาไม่ได้เป็นเพียงแค่อารมณ์ชั่ววูบในช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาในหมู่บ้านเขาได้รับการดึงดูดอย่างลึกซึ้งจากความอบอุ่นและจิตวิญญาณของส่วนรวมของสถานที่แห่งนี้ตรงกันข้ามกับชีวิตที่ระวอเร็วและเย็นชาของกรุงเทพภาพที่ทุกคนช่วยเหลือซึ่งกันและกันและใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันดึงดูดเขาอย่างลึกซึ้งนี่คือชีวิตที่ฉันต้องการจริงๆเหรอ หลังจากความทุกข์ทรมานตลอดทั้งคืนสมชายก็มั่นใจในเช้าวันรุ่งขึ้นนี่คือชีวิตที่มีความหมายที่เขาตามหามาโดยตลอด แต่เขาต้องการช่วยเหลือชาวบ้านสร้างครอบครัวใหม่ กับพวกเธอและมีส่วนร่วมในการฟื้นฟูหมู่บ้านคืนรุ่งขึ้นชาวบ้านมารวมตัวกันอีกครั้งคราวนี้มีผู้เข้าร่วมมากขึ้นและบรรยากาศก็เคร่งขรึมกว่าวันก่อนหน้านี้ลานีเริ่มต้นการประชุมเมื่อวานนี้ทุกคนได้พิจารณาข้อเสนอของสมชายแล้ววันนี้เป็นเวลาที่เราจะต้องตัดสินใจก่อนอื่นมาฟังความคิดเห็นของผู้หญิงที่พร้อมจะแต่งงานกันก่อนผู้หญิงสาวในหมู่บ้านเดินออกมาทีละคนและแสดงความคิดเห็นของตนเองพวกเธอส่วนใหญ่ต้องการที่จะยอมรับข้อเสนอของสมชายแต่บางคนยังคงแสดงความระมัด ระวังฉันเชื่อมั่นในสมชายเขาทำสิ่งต่างๆมากมายเพื่อหมู่บ้านของเราและฉันอยากจะสร้างครอบครัวกับเขาเอื้องวัยยี่สิบกว่ากว่ากล่าวเธอเป็นหนึ่งในผู้หญิงที่สวยที่สุดในหมู่บ้านและเชี่ยวชาญด้านงานฝีมือ ฉันเห็นด้วยหมู่บ้านของเราต้องการลูกหลานด้วยสมชายหมู่บ้านของเราสามารถกลับมามีชีวิตชีวาได้อีกครั้งวิไลวัยสามสิบกว่ากว่ากล่าวเสริมเธอเป็นหมอสมุนไพรร่วมกับโสภารับผิดชอบการดูแลสุขภาพของหมู่บ้านแต่ไม่ใช่ผู้หญิงทุกคนที่เห็นด้วยฉันคิดว่าฉันยังไม่พร้อมฉันต้องการเวลามากกว่านี้ทิพย์วัยยี่สิบต้นๆกล่าว เธอเป็นหนึ่งในผู้หญิงที่อายุน้อยที่สุดในหมู่บ้าน หลังจากรวบรวมความคิดเห็น จากผู้หญิงที่พร้อมจะแต่งงาน สี่สิบสอง คนมี สามสิบ คนที่ระบุว่ายินดีที่จะยอมรับข้อเสนอของสมชายอีก สิบสอง คนที่เหลือบอกว่าพวกเธอจะคิดให้มากขึ้นหรือยังไม่พร้อม ลานีแจ้งผลให้ทุกคนทราบและเดินไปหาสมชายสมชายคุณได้ยินแล้วใช่ไหม มีผู้หญิง สามสิบ คนที่ต้องการสร้างครอบครัวกับคุณนี่เป็นความรับผิดชอบที่ยิ่งใหญ่มากคุณแน่ใจจริงๆเหรอ สมชายพยักหน้าด้วยสีหน้าที่ตึงเครียด ครับผมแน่ใจผมจะทำตามหน้าที่ของผมผมจะให้เกียรติผู้หญิงทุกคนและทำทุกวิธีทางเพื่อมีส่วนร่วมในการพัฒนาหมู่บ้านลานีหยุดไปครู่หนึ่งและกล่าวว่าในประเพณีเขมรของเราไม่เคยมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นมาก่อนแต่ตอนนี้สถานการณ์พิเศษ การอยู่รอดของงอหมู่บ้านตกอยู่ในอันตรายฉันจะจัดการประชุมสภาผู้อาวุโส และทำการตัดสินใจขั้นสุดท้ายวันรุ่งขึ้นสภาผู้อาวุโสในหมู่บ้านมารวมต่อ หัวการจัดการประชุมที่ยาวนานพวกเขาต้องทำการตัดสินใจ โดยพิจารณาจากข้อจำกัดของสมชายสถานการณ์ปัจจุบันของหมู่บ้านและประเพณีทางวัฒนธรรมในตอนเช้าลานีประกาศการตัดสินใจ เราได้ตัดสินใจที่จะยอมรับข้อเสนอของสมชาย แต่มีเงื่อนไขบางประการ ประการแรกการแต่งงานทั้งหมดจะต้องเป็นไปโดยสมัครใจ ประการที่สองสมชายจะต้องเคารพ และเรียนรู้วัฒนธรรมและประเพณีของเขมร ประการที่สามลูกทุกคนจะต้องได้รับการเลี้ยงดูร่วมกันโดยชุมชนหมู่บ้าน และสมชายจะต้องทำหน้าที่ของเขาในฐานะพ่อของลูกทุกคน สมชายยอมรับเงื่อนไขทั้งหมดอย่างจริงจังและสาบานต่อหน้าชาวบ้าน ในฐานะสมาชิกของหมู่บ้านนี้ผมจะทำตามหน้าที่ของผมทั้งหมด ผมจะเคารพวัฒนธรรมและประเพณีของพวกคุณและให้ความสำคัญกับผู้หญิงและเด็กทุกคน เราจะร่วมกันสร้างอนาคตที่สดใสให้กับหมู่บ้าน เมื่อเขากล่าวจบทั้งหมู่บ้านก็โห่ร้องด้วยความยินดี ในที่สุดพวกเขาก็มีความหวังงานแต่งงานจัดขึ้นตามประเพณีเขมรสมชายสวมชุดพื้นเมืองของกัมพูชาแต่งงานกับผู้หญิง สามสิบ คนทีละคนงานแต่งงานแต่ละงานใช้เวลาสี่วันทั้งหมู่บ้านจมอยู่ในบรรยากาศที่รื่นเริง หมู่บ้านของเราดูเหมือนจะกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งนานมาแล้ว ที่ไม่มีเรื่องรื่นเริงแบบนี้เกิดขึ้น ลานีกล่าวด้วยน้ำตาคลอเบ้าผู้สูงอายุคนอื่นๆ ในหมู่บ้านก็หลั่งน้ำตาแห่งความมอตื้นตันใจพวกเขามีความหวังที่จะได้เห็นอนาคตของหมู่บ้าน หลังจากการแต่งงานทั้งหมดสิ้นสุดลงสมชายก็กลายเป็นสมาชิกของหมู่บ้านอย่างเป็นทางการ รักเขานำเศรษฐกิจของหมู่บ้าน ในฐานะตัวแทนของสหกรณ์ ในขณะเดียวกันก็สร้างครอบครัวใหม่กับภรรยา สามสิบ คน ตอนแรกทุกอย่างแปลกใหม่และยากลำบากการรักษาความสัมพันธ์กับผู้หญิง สามสิบ คนการเอาชนะความแตกต่าง ทางวัฒนธรรม และการจัดการกิจการของหมู่บ้านล้วนเป็นงานที่ท้าทาย แต่เมื่อเวลาผ่านไปสมชายค่อยๆปรับตัวและความผูกพันกับชาวบ้านก็ลึกซึ้งยิ่งขึ้น ตอนแรก มันสับสนมากจริงๆแต่ตอนนี้ฉันรู้สึกว่าที่นี่คือบ้านของฉัน สมชายกล่าวกับโสภาเธอเป็นภรรยาคนแรกของเขาและกลายเป็นคู่ที่เขาไว้ใจมากที่สุดหลายเดือนต่อมาข่าวดีก็เริ่มทยอยตามมา ประการแรกเอื้องประกาศว่าเธอตั้งครรภ์ตามมาด้วยวิไลและผู้หญิงคนอื่นๆที่ประกาศว่าตั้งครรภ์เช่นกัน หมู่บ้านจมอยู่ในบรรยากาศที่รื่นเริงอีกครั้ง หมู่บ้านของเรากำลังจะมีทารกเกิดใหม่ นี่เป็นปาฏิหาริย์จริงๆ ผู้หญิงต่างแสดงความยินดีซึ่งกันและกันสมชายก็ตื่นเต้นที่จะได้เป็นพ่อเช่นกัน ฉันกำลังจะเป็นพ่อจริงๆเหรอ และจะเป็นพ่อของลูกหลายคนด้วยซ้ำ สมชายพึมพำด้วยสีหน้าที่เหลือเชื่อโสภาจับมือเขาและยิ้มกล่าวว่า คุณจะเป็นพ่อที่ดีเราจะเลี้ยงดูลูกๆด้วยกัน เมื่อเวลาผ่านไปบทบาทของสมชายก็มีความสำคัญมากยิ่งขึ้น เขาทำให้เศรษฐกิจของหมู่บ้านมีเสถียรภาพผ่านสหกรณ์ ในขณะเดียวกันก็ดูแลผู้หญิงที่ตั้งครรภ์เขาปรับปรุงสิ่ง อำนวยความสะดวกทางการแพทย์ เพื่อให้ผู้หญิงทุกคนสามารถให้กำเนิดลูกที่มีสุขภาพแข็งแรง และเชิญแพทย์จากในเมือง สมชายขอบคุณคุณที่ทำให้คำพูดของเราเปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิงขอบคุณมาก เรื่องที่ตั้งครรภ์ได้เก้าเดือนกล่าวตอนนี้ท้องของเธอค่อนข้างบวมแล้ว และมีรอยยิ้มแห่งความสุขบนใบหน้า ไม่เอื้องทั้งหมดนี้เป็นผลมาจากความพยายามของพวกเราผมแค่อยู่กับพวกคุณ สมชายตอบอย่างถ่อมตัวแต่ในใจของเขากลับมีความภาคภูมิใจอย่างลึกซึ้งเขารู้สึกว่า เขากำลังใช้ชีวิตที่มีความหมาย ในสถานที่ที่ต้องการเขาจริงๆในที่สุดวันที่ลูกคนแรกเกิดก็มาถึง เอื้องเริ่มมีอาการเจ็บท้องคลอดทั้งหมู่บ้านรอคอยด้วยความตึงเครียดและคาดหวังแพทย์ที่เชิญมาจากในเมืองและหมอตำแยแบบดั้งเดิมในหมู่บ้านช่วยทำคลอดสมชายจับมือเอื้องไว้แน่น อดทนหน่อยนะเอื้อง เราจะได้เห็นลูกของเราในไม่ช้าหลังจากการคลอดที่ยาวนาน ในที่สุดเด็กชายที่มีสุขภาพแข็งแรงก็เกิด เสียงร้องไห้ครั้งแรกของทารกดังขึ้นเต็มกระท่อมทุกคนหลั่งน้ำตาแห่งความยินดี ในที่สุดหมู่บ้านของเราก็มีเด็กชายเกิดนี่เป็นปาฏิหาริย์จริงๆชาวบ้านโหองสมชายก็รู้สึกปลาบปลื้มเช่นกันเขาอุ้มทารกอย่างระมัดระวังและสัมผัสได้ถึงความหวังใหม่ จากสิ่งมีชีวิตเล็กๆนี้ เราจะตั้งชื่อเขาว่าอะไรดี เอื้องถามสมชายคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วตอบว่าผมอยากตั้งชื่อที่หมายถึงความหวังภาษาเขมร ความหวังคืออะไรคือ พนมเปญความหวังมันยังหมายถึงการเริ่มต้นใหม่ เอื้องตอบสมชายยิ้มและพยักหน้าเป็นชื่อที่ดีจริงๆลูกชายคนแรกของเราพนมเปญ หลังจากที่เอื้องคลอดผู้หญิงคนอื่นๆก็เริ่มคลอดทีละคน ภายในเวลาไม่ถึงหนึ่งเดือนวิไลก็ให้กำเนิดลูกสาวเช่นกันหลังจากนั้นผู้หญิงคนอื่นๆ ก็ทยอยให้กำเนิดลูกหมู่บ้านเต็มไปด้วยเสียงร้องไห้ของทารกแรกเกิดมีชีวิตชีวามากกว่าที่เคย ตอนนี้หมู่บ้านของเรามีอนาคตแล้วฉันไม่อยากจะเชื่อเลยลานีกล่าวด้วยน้ำตาคลอเบ้า ตอนนี้เธอสามารถมองเห็นเด็กๆในหมู่บ้านมีชีวิตที่ดี บทบาทของสมชายในฐานะพ่อและผู้นำหมู่บ้านก็ยุ่งมากขึ้น เขาให้ความรักอย่างเท่าเทียมกันแก่เด็กทุกคนและพยายามอย่างดีที่สุด ที่จะให้ความสนใจและความรักที่จำเป็นแก่เด็กแต่ละคนในขณะเดียวกันเขาก็พัฒนาเศรษฐกิจของหมู่บ้านต่อไปผ่านสหกรณ์และพยายามที่จะสร้างสภาพแวดล้อมที่ดีขึ้นสำหรับเด็กๆในการเจริญเติบโตตอนนี้เราต้องการโรงเรียนเพื่อให้บริการแก่เด็กๆเราต้องแน่ใจว่าพวกเขาได้รับการศึกษาที่ดี สมชายเสนอในการประชุมหมู่บ้านและได้รับการตกลงอย่างเป็นเอกฉันท์จากทุกคนพวกเขาใช้ผลกำไรของสหกรณ์สร้างโรงเรียนประถมในหา หมู่บ้านและเชิญครูจากในเมืองพวกเขายังปรับปรุงสิ่ง อำนวยความสะดวกทางการแพทย์เพื่อสร้างสภาพแวดล้อมที่เด็กๆสามารถเติบโตได้อย่างมีสุขภาพแข็งแรงหนึ่งปีต่อมามีทารกแรกเกิด ยี่สิบเจ็ด คนเกิดในหมู่บ้านเด็กชาย สิบห้า คนและเด็กหญิง สิบสอง คน พวกเขาทั้งหมดเติบโตอย่างมีสุขภาพแข็งแรงสมชายตอนนี้เป็นพ่อของเด็ก หกสิบเจ็ด คนชีวิตของเขาได้เปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิงบางครั้งชีวิตในกรุงเทพในอดีตของฉันก็หมุนความฝันฉันรู้สึกว่าช่วงเวลานี้คือชีวิตของฉัน สมชายกล่าวกับโสภาพวกเขากำลังเฝ้าดูเด็กๆเล่นด้วยกันที่จัตุรัสหมู่บ้านกา และที่คุณมาที่หมู่บ้านของเราคือพรหมลิขิตถ้าคุณไม่ได้มาที่นี่หมู่บ้านของเราอาจจะหายไปแล้ว โสภาจับมือสมชายไว้แน่นสมชายยิ้มและมองมาที่เธอ ถ้าฉันไม่ได้พบคุณฉันก็คงไม่พบความสุขที่แท้จริงผมคิดว่าเราต่างก็เป็นพรซึ่งกันและกัน อีกสองปีผ่านไปสมชายและภรรยาของเขารวมกันให้กำเนิดลูกสี่สิบ คน ตอนนี้หมู่บ้านเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะที่ร่าเริงของเด็กๆเต็มไปด้วยความหวังสำหรับอนาคตสมชายเลี้ยงดูลูกทุกคนด้วยความรักภรรยาของเขาก็ร่วมมือกันดูแลเด็กๆร่วมกัน เราเป็นครอบครัวใหญ่การช่วยเหลือและรักซึ่งกันและกันคือความแข็งแกร่งของเราสมชายมักจะบอกเด็กๆเขายังสอนภาษาไทยง่ายๆให้เด็กๆและสนับสนุนให้พวกเขาเรียนรู้เกี่ยวกับโลกภายนอกในขณะเดียวกันก็สอนพวกเขาให้เคารพประเพณีและคุณค่าของเขมรพ่อครับทำไมครอบครัวเราถึงไม่เหมือนครอบครัวอื่นครับวันหนึ่งพนมเปญลูกชายคนโตของสมชายถามตอนนี้เขาอายุห้าขวบอแล้วและมีความอยากรู้อยากเห็นมากมายครอบครัวของเราพิเศษพนมเปญ เรามีผู้คนและพี่น้องมากขึ้น นี่เป็นพรที่พิเศษมากสมชายอธิบายให้ลูกชายของเขาฟังพนมเปญครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วพยักหน้า ครับพ่อครับผมชอบครอบครัวของเราผมดีใจที่มีแม่และพี่น้องมากมายหัวใจของสมชายอบอุ่นด้วยคำตอบที่ไร้เดียงสา สมชายและผู้หญิงในหมู่บ้านบรรทายเรื่องราวปาฏิหาริย์ที่พวกเขาสร้างขึ้นร่วมกันคือการเดินทางของการฟื้นฟูหมู่บ้านด้วยความรักและความร่วมมือครอบครัวใหญ่ ที่มีผู้หญิง สามสิบ คนและเด็ก สี่สิบ คนสร้างความประทับใจอะไรให้กับคุณ คุณคิดอย่างไรเกี่ยวกับการเลือกชุมชนที่ไม่เหมือนใครนี้ ความคิดเห็นอันมีค่าของคุณในความคิดเห็น จะมีประโยชน์อย่างมากโปรดอย่าลืมกดไลค์และแชร์ขอขอบคุณอย่างสุดซึ้ง